เฮ้ พวกเจ้าทั้งหลาย หยุดก่อน พวกเราคือพวกเดียวกันนะ เฮ้ นี่ บอกจุดประสงค์ของพวกเจ้ามาว่าต้องการทำสิ่งใดกัน เดี๋ยวก่อนสิ พวกเขาคืออัศวินของทางราชวังนะ เอาละ พวกเจ้ามองที่นั่นสิ ที่นั่นคือภูเขาเตี่ยใบของเมืองเทียนเซียง หลังจากเราข้ามภูเขาลูกนั้นไป เมืองเทียนเซียงก็จะตั้งอยู่ภายหน้าเราแล้ว นี่ทำให้ข้าสามารถพูดได้แล้วว่า ภารกิจของเราสำเร็จไปถึง 99% แล้ว เอาละทหารทุกท่านโปรดพักก่อนและพักกองทหารไว้ที่นี่ เราจะพักกันที่นี่คืนนี้ เอาละทุกคนได้เวลากินข้าวแล้ว มากินข้าวกันเลย เฮ้เฮ้นี่พวกเจ้ากำลังนั่งกินข้าวเย็นกันอย่างสบายใจงั้นหรือ พวกเราควรให้มันกินข้าวเย็นกันจนอิ่มก่อนตายหรือเปล่า แต่ว่าเวลาของพวกเรามีจำกัด ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เฮ้ ใครอยู่ตรงนั้น ออกมานะ อะ นี่มันปรมาจารย์ระดับเทียนซวน เอาละ บอกข้ามาว่าธนูหน้าไม้อยู่ที่แห่งใด น้องสองโปรดระวังตัว เอาละ พูดมันออกมาว่าอยู่ที่ไหน ไม่งั้นเจ้าตาย ข้าไม่เชื่อคำพูดโกหกของเจ้าหรอก หากเจ้าบอกมันว่าอยู่ในรถม้าเหล่านั้น ถ้าหากเจ้ากล้าโกหกข้าแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มีเพียงหนึ่งเดียวที่รอเจ้าอยู่ นั่นก็คือความตาย มันอยู่ บ้าเอ้ย มีคนลอบสังหารเขา เฮ้ย ให้ตายเถอะ พวกเราลุยเลย โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่าที่หายไป2อาทิตย์นะฮะ ก็กลับมาแล้วนะฮะ 2อาทิตย์สำหรับผมเองนะฮะ โอเค ต้องขออภัยทุกๆคนด้วย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพื่อจะมาบอกเฉยๆว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะ เนื่องจากปิดเทอมนะฮะ โอเค ก็ มันเรียนค่อนข้างหนักนะคณะผม <laughs> นั่นแหละ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันเรื่อยๆเลยสำหรับปิดเทอมนี้นะ 2 เดือนนะฮะ โอเค อาจจะ ลงคลิปทุกๆวันนะฮะ โอเค อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง <laughs> นิดๆหน่อยๆ แล้วก็เรื่องคำศัพท์นะครับ ผมลืมแล้วครับ หน้าไม้ธนูหาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ นั่นแหละ ก็ ระดับพลังหรือว่าพวก คำศัพท์อะไรมันก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อยนะ เพราะว่าลืมครับ โอเค ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็ขอบคุณที่ยังคอยติดตามรับชมอยู่นะฮะ โอเค หลังจากนี้ก็คงไม่หายไปไหนแล้วครับ 2 อาทิตย์ของผมก็จะนานนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย